ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เอื้อยพาเพื่อนๆมาเดินชมที่สวนจตุจักรนะคะเพื่อนๆขานะคะ หน้าสวนก็จะมีดอกชมพูพันทิพย์นะคะ สวยงามมาก บานเปล่งปลั่งข้างถนนนะคะเพื่อนๆขานะคะ แล้วก็ร่วงสวยมากๆเลยสีชมพูสดใสนะคะ โอเคค่ะ ไปดูในสวนกันค่ะ นี่ค่ะ เช้านะคะ ท้องฟ้าสดใสสวยมากๆเลย บวกกับต้นไม้สีเขียวนะคะ สดชื่นนะคะ สำหรับเราอยู่ที่ในเมืองก็ มาเห็นแบบนี้ก็ชื่นใจนะคะเพื่อน ก็จะมีน้องกระรอกนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ สวยนะคะ บนพื้นก็ร่วงสวยมากเลยนะคะเพื่อนนี่ค่ะ มานี่ค่ะลูก มานี่มาหาแม่เร็ว มานี่ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นี่นี่ คนสวย น่ารักจังเลยเราอ่ะ นี่ค่ะนี่ นี่ อ้าว โอ้ ค่ะก็จะมีน้องกระรอกนะคะเพื่อนขาเยอะเลยนะคะ นะคะเยอะมากเลยสีสวยมากเลยนะ งามจังเลย อืม น่ารักก็มีนะคะเพื่อนนี่มะขามกรุงเทพนะคะ เยอะเลยดกมาก นะคะ ไม่ทราบว่ามะขามเปรี้ยวหรือมะขามหวานนะคะ ดกเหมือนกันค่ะสดชื่นเนาะ อืม ภูพันทิพย์ร่วง สวยมาก เนาะ เห็นแล้วก็สดชื่นนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ร่มรื่นนะคะตรงนี้ ฝั่งนี้จะเขียวสวยมากเลยนะคะเพื่อน นะคะ นานแล้วไม่ได้มานะคะเพื่อน นี่ค่ะ ต้นใหญ่ก็ใหญ่ต้นเล็กก็เริ่มใหม่ สวยงามมากเดินไปหาดอกไม้ค่ะ ดอกคูณใช่ไหมคะ สวยจริงๆเลย โอ้ สวยค่ะเพื่อนๆ ไม้ สวยมาก นู่น สวยเนาะ อยู่ในดงดอกกล้วยไม้ สวยจริงๆเลย ยืนดม ดอกกล้วยไม้ในสวนจตุจักรนะคะเพื่อนๆคะงามมากๆเลย พอมาเห็นดอกไม้ก็สดชื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะในเมืองก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นะคะ ชมกันไปค่ะเพื่อนๆค่ะเอ้ยก็ชมคลิปเพื่อนๆนะคะ อยู่บ้านเรานะคะ ท้องทุ่งนาเขียวสดชื่นเนาะ เรามาเห็นแบบนี้ เราก็สดชื่นนะคะอยู่แต่ใน ตัวเมืองนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆเอ้ยชีวิตในเมือง นี่ค่ะ ก็จะหาสวนหย่อมเดินชมนะคะ หลังจากนี้ค่ะเพื่อนๆ หลังจากว่าง ลูกมาอยู่ คุณแม่ก็ร่าเริงนิดนึง สวยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลย ดอกไม้นะคะไม่ใช่คน งามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะเอามาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะบ๊ายบาย